บ้านเจ้าที่หลังที่สองไว้ไว้นั่นละพี่ไว้นั่นละเดี๋ยวผม
ไปเอสให้ให้ติงถือก็ได้
ไว้นั่นละเดี๋ยวผม
มีอะไรบ้าง
นี่ค่ะ
คุณยาย
เอามอบปณีรับ
จะได้มีแข็งแรงสมบูรณ์แบบ อืม ชาตินี้ได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะ
อายุ
ชาติชาติต่อไปให้มันแข็งแรงกว่านี้
อ๋อ
ทายจุ่มหลวงพ่อแล้วค่ะทายจุ่ม
ย่านคือนั่นติย่านคือไอ้
เหมือนชาวทักษิณ
เดี๋ยวคนไม่ได้พุทโธจำได้ไหมพุทโธน่ะ
อย่างเดียวนะ
พุทโธ
พูดสิพุทโธพูดสิเออได้ไหมท่องไปเรื่อยๆนะ
ก็ได้
พุทโธพุทโธ
พุทโธ
เออก่อนจะนอน
เป็นข้างขวาครับ
อืมช่วงบนเป็นไหม ช่วงบนเป็นปะไอ้แขนนี่ยังใช้ได้ดีปะเออแต่ว่าขาของขาได้นิดหน่อย
หัวใจ หัวใจ
โรคเบาหวานความดันนี่ต้อง
อันนี้ลิโพวิ
ไปที่นี่เขาไปคุ้มกรอเลยได้ลุงจอดรถไว้คุ้มกรอค่ะ
กุ้งก็รอจอด
เดี๋ยวดูแลเดี๋ยว
หกสิบห้าเรื่องหกสิบหกหกสิบหก
ไอ้ร้านแล้วมาเพื่อนเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นมันซอยแม่น
วันนี้จะมาอยู่วัดทรงศิลา
เอา
มาทำโครงการช่วยเหลือ
ไปเลย
เข้าใจนะเออเข้าใจแล้วก็จะสบายใจท่านบอกเข้าใจเนี่ย
พี่บาสแม่ออกค่ำเขาได้น่ะ
สู้กับมันสู้กับมัน
หนูหนูบ่ได้ค่ะบ่ไปยังดอกบ่ไปยัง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 หนูตัวใหญ่หนูนั่งลำบาก
ขอให้อยู่ร้อยปีเลยเนี่ย
อยู่ร้อยปีทำทำกับข้าวลูกหลาน
ขอให้แกอยู่ร้อยปีเลย
ตุสุขันจตาตาวิสวีสุขังโสอธิกัจจติอายุกัตวะพลังวันนังสุขันจปฏิปาณโตติขยิวัตวะโหติยตายตุปัจจติติอ้าร้อยปีแท้เลยอ่าอันนี้มีปัจจัยส่วนหนึ่งว่าคุณยายเพื่อไปค่าค่ายาค่าหมอเออเอาเล็กๆน้อยๆได้ให้มีความสุขความเจริญเออ อายุสัตวะปรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตติกายุยตวะโหติยตายตุปปัจจติติ
สาธุ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดแล้ว
ยายยายรู้สึกยังไงครับ ที่ทางวัดจัดกิจกรรมอย่างนี้
ดีใจเนี่ยนอนลุกขึ้นมาสองหนสามหนแล้วเนี่ย
นะปกติไปวัดไม่ได้ใช่ไหมครับ ไปได้ไหม
ปกติไปได้ทีนี้เป็นนี่แล้วไปไม่ได้
ไปไม่ได้ ทีนี้หลวงพ่อได้มาหาเอง
ดีใจ
ดีใจ
จ้า
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปไหม
จ้าดีดีดี
ใครแจ้งนะว่าหลวง.